สวัสดีครับกระแสข่าวดังมาแล้วครับ โบ สุนิตา โอนเงินผิด โทรเจรจา คนรับสายคิดเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไม่รู้จะขำหรือร้องไห้ดี เมื่อนักร้องสาวอย่างโบ สุนิตา ลีติกุล ได้โอนเงินเข้า True Money Wallet ผิดเบอร์ แต่ไม่ได้โทรไปที่เบอร์ดังกล่าว หวังจะเจรจา ขอโอนเงินให้คืน แต่อีกฝ่ายกลับเข้าใจว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยนักร้องสาวได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่า เมื่อฉันโอนเงินเข้า True Money Wallet ผิดเบอร์ โดยได้เขียนแคปชั่นว่าจะหัวเรื่องตามรูปเลย โบได้ติดต่อไปหาเขาทางข้อความมือถือก่อน และส่งสลิปให้เขาดูอย่างชัดเจน พร้อมขอโทษไปว่าเราผิดเองค่ะ ข้อความขึ้นว่าอ่านแล้วแต่เขาเงียบ โบก็เลยโทรไปหาเขาด้วยน้ำเสียงที่สุภาพและรู้สึกผิด พูดขอโทษเขาอีกครั้งว่าเราเป็นคนผิดเอง รบกวนเวลาคุณนิดนึงช่วยโอนคืนให้ได้ไหมคะ เป็นจำนวนไม่มาก เพราะโบเป็นคนเติมเมื่อจำเป็นต้องใช้เท่านั้น ผิดไปเลขเดียว เพราะมันติดกัน แต่ปลายสายเป็นผู้หญิง มีน้ำเสียงที่ดูมีอายุหน่อย เสียงแข็งใส่เรานิดนึงบอกว่าไปแจ้งตำรวจเอานะ เขาไม่คืนให้หรอก และบอกเราว่าเราน่ะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โอ้ย หัวจะปวด จะหัวเราะหรือร้องไห้ดี คือเข้าใจนะ ว่ามีมิจฉาชีพเยอะ แต่ฉันไม่ใช่ ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสดออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ